เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ในห้วงฤดูนี้อาจจะมีพายุฤดูร้อนลมกระโชกนะครับ อาจจะสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนเสาไฟป้ายโฆษณาที่ไม่มั่นคงนะครับขอให้พี่น้องประชาชนช่วยกันระมัดระวังตรวจสอบเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ระมัดระวังเด็กเล็กที่อยู่ใต้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอาจจะพังทลายลงมาได้ ผมได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปดูแลตรวจสอบนะครับเพื่อป้องกันเหตุดังกล่าวแล้วจะต้องมีผู้รับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นป้ายโฆษณาแล้วก็แล้วแต่ใครเป็นเจ้าของไปตรวจดูซะด้วยนะครับ รวมทั้งในเรื่องโรคที่มากับอากาศร้อนเช่นโรคท้องร่วงลมแดดโรคกลัวน้ำหรือพิษสุนัขบ้านะครับได้ให้หน่วยงานด้านสาธารณสุขลงพื้นที่ให้ความรู้รณรงค์ป้องกันภัยแต่เนิ่น เรื่องสุนัขนี่เหมือนกันต้องระวังนะครับทุกคนก็วันนี้นิยมเลี้ยงสุนัขกันมากขึ้น ไปฉีดยาไปอะไรให้เรียบร้อยนะครับระมัดระวังด้วยสังเกตอาการของสุนัขด้วย สำหรับการลงไปเล่นน้ำคลายร้อนตามแม่น้ำหรือแหล่งน้ำต่างๆของเด็กๆนะครับหรือทะเลก็ตาม ขอให้อยู่ในสายตาของผู้ปกครองนะครับมีผู้ใหญ่คอยดูแลคอยแนะนำ และถ้าเขาแนะนำว่ามันไม่ปลอดภัยก็อย่าลงไปนะครับ คำแนะนำของเจ้าที่รักษาความปลอดภัย ในห่วงที่ผ่านมาก็มีจมน้ำเสียชีวิตนะครับในทะเลด้วย นอกจากระมัดระวังตนเองแล้วก็ต้องดูแลผู้อื่นด้วยนะครับต้องห่วงใยกันช่วยเหลือกันในยามนี้ ในเรื่องการดูแลประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายอย่างทั่วถึงนั้นต้องขอบคุณกสทช.และมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ ที่ร่วมกันดำเนินการโครงการศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย TTRS นะครับในการพัฒนาอุปกรณ์สื่อสาร สำหรับผู้ที่บกพร่องทางการได้ยินแล้วก็การพูด ซึ่งกว่า 100,000 คนทั่วประเทศของเรานะครับให้สามารถสื่อสารกับคนทั่วไปได้ในรูปแบบต่างๆเช่นวิดีโอการสนทนาผ่านล่ามภาษามือการรับส่งข้อความระบบแจ้งเหตุฉุกเฉินเป็นต้นนะครับรวมทั้งการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและการบริการด้านการศึกษาด้านการแพทย์ และการบริการภาครัฐต่างๆ อันนี้ก็คือการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ เพื่อจะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับกลุ่มเป้าหมาย ปัจจุบันศูนย์ดังกล่าวนั้นมีการติดตั้งตู้แล้วนะครับจำนวน 120 แห่งทั่วประเทศ ทั้งนี้ประเทศไทยก็นับเป็นประเทศแรกนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็เป็นประเทศที่ 3 ในทวีปเอเชียนะครับรองจากญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ที่ได้มีการริเริ่มโครงการสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมความเท่าเทียม และจัดให้มีการบริการดังกล่าวที่เต็มรูปแบบนะครับจนได้รับการจัดอันดับจาก ACE นะครับให้เป็น1ใน 10 ประเทศที่มีการบริการที่ทันสมัย มีความก้าวหน้าที่สุดประเทศหนึ่งของโลกนะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ ที่เรามุ่งเน้นการรับใช้สังคมเพื่อจะสร้างความเท่าเทียมนะครับ อันนี้ก็เป็น1ใน 11 นโยบายหลักของรัฐบาลให้ ไปใช้บริการดูนะครับหากมีปัญหาใดที่ต้องการให้เพิ่มเติมก็เสนอกันมานะครับให้หน่วยงานที่รับผิดชอบไปดูด้วยประเมินผลด้วยนะครับ ในเรื่องของการสร้างคนนั้นเป็น เรื่องที่สำคัญนะครับ ในการที่จะเป็นรากฐานของการพัฒนาประเทศ6 เดือนที่ผ่านมานั้นเราได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับ ที่เรียกว่าทรัพยากรมนุษย์นะฮะเป็นอันดับต้นๆแล้วก็ได้พูดมาหลายครั้งแล้ว ว่าท่านจะต้องมีความรู้มีอาชีพแล้วมีสุขภาพที่ดีไปด้วย เราได้ดำเนินการหลายอย่างนะครับการศึกษาวันนี้ก็มีปัญหามากมายนะครับได้มีการ ปรับเปลี่ยนองค์กรนะผู้ปฏิบัติงานผู้บริหารงานไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูแลทุกอย่างให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีการปฏิรูปในระยะที่1ให้ได้โดยเร็วนะครับเพราะว่าระยะที่1มันควรจะต้องทำให้เสร็จภายใน ก่อนสิ้นปีนี้นะครับก็เหลือไม่กี่เดือนแล้วเพราะว่าปีหน้ามันเข้าสู่ AEC แล้วเพราะฉะนั้นการศึกษามีส่วนสำคัญในตรงนี้นะครับการเตรียมแรงงานต่างๆ ที่มีฝีมือนะครับที่มีความรู้ความสามารถเข้าไปนะครับ ในระบบเศรษฐกิจก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ได้ตั้งคณะกรรมการนโยบายและพัฒนาการศึกษาซูเปอร์บอร์ดนะครับเพื่อช่วยขับเคลื่อนงานด้านการศึกษาอันนี้ก็จริงๆแล้วก็คือ กระทรวงก็มีของกระทรวงอยู่แล้วแต่นี่ผมเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับผมก็เอาผู้ที่มีความรู้ ในเชิงบริหารบ้างในทางศึกษาบ้างนะมาพูดคุยกัน แล้วให้คำแนะนำไปไม่ได้หมายความว่าผมจะไปสั่งได้ ด้วยตัวเองทั้งหมดมันไม่ได้หรอกครับ การศึกษาเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์หรือบุคลากร ในกระทรวงศึกษาต้องรู้ดีกว่าผมอยู่แล้วนะฮะแต่ผมจะขับเคลื่อนให้นะครับ เราจะต้อง รีบยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับสำหรับการศึกษา ผ่านระบบศึกษาทางไกลดาวเทียมนะครับวันนี้มหาวิทยาลัยในแต่ละภาคของประเทศก็จะต้องผลิตบัณฑิตเพื่อส่งเสริมระบบเศรษฐกิจในภูมิภาคของตนด้วยนะครับสำหรับครูตู้เราใช้ในระดับโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลนะครับโรงเรียนชายขอบขาดแคลนครู นะแล้วก็ ต้องการความทันสมัยมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันยากที่เราจะทำทุกโรงเรียนพร้อมๆกันไม่ได้ก็ใช้ครูตู้แทนไปในส่วนของมหาวิทยาลัยก็ต้องผลิตบัณฑิตขึ้นมาส่งเสริมระบบเศรษฐกิจนะครับเป็นแรงงานประเภทมีฝีมือ นะ มีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงนะครับไม่ใช่แรงงานที่ใช้แรงงานอย่างเดียว นะวันนี้ก็ได้สั่งการแล้วก็มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ นักเรียนอาชีวศึกษามีการฝึกงานระบบทวิภาคี กับโรงงานต่างๆจบมาแล้วทำงานได้เลยหรือเป็นที่ต้องการของโรงงานที่ไปฝึกงานอยู่แล้วนะครับวันนี้เราต้องแก้ปัญหาง่ายๆให้ได้ซะก่อนนะ การเข้าถึงความเป็นธรรมความ ลดความเหลื่อมล้ำความทันสมัย แล้วก็ทันต่อความต้องการของตลาดอันนี้ต้องเร่งในระยะที่1ให้ได้นะครับแต่เรื่องอื่นๆต้องไปแก้กันอีกทีนะครับระยะยาว สำหรับการ ส่งเสริมอาชีพรายได้มีงานทำนั้นวันนี้ ทางศึกษากระทรวงแรงงาน ก็ได้มีการประสานงานร่วมกันหลายส่วนนะครับหลายหน่วยงานมากกว่านี้อีกนะก็ได้มีการจัดหางานให้แก่ผู้ที่ต้องการมีงานทำไปแล้วจำนวน 416,415 คนนะครับคิดเป็น 59.8% จากเป้าหมายที่เราตั้งไว้ 696,000 คนนี่เป็นตัวเลขที่เราต้องตั้งไว้นะครับถ้าไม่ตั้งตัวเลขไม่ตั้งเวลามันก็ไม่เสร็จสักที นะแล้วก็ได้บรรจุเข้ารับงานประจำไปแล้ว 24,587 คนนะครับ แล้วก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยอีกนะ Smart Job Center จำนวน7ศูนย์นะ ที่ แรงงานจังหวัดนะครับที่สงขลาหาดใหญ่นราธิวาสปัตตานียะลาสตูลและนครราชสีมา แล้วก็จะขยายต่อไปอีก3จังหวัดนะครับระยองนครปฐมและเชียงใหม่ ทั้งนี้ในเรื่องของการคุ้มครองคนหางานทำในประเทศและต่างประเทศจำนวน 507,313 คนซึ่งคิดเป็น 50.84% จากเป้าหมาย 997,800 คนนะครับก็ยังตัวเลขยังห่างกันอยู่ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบควบคุมผู้รับอนุญาตจัดหางานทั้งในประเทศและต่างประเทศจำนวน 400 รายนะครับ มีมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยการเข้าถึงแหล่งเงินทุน การจัดตั้งกองทุนเปิดร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนวงเงิน 10,000 ล้านถึง 25,000 ล้านบาทนะครับเพื่อจะช่วยเหลือด้านการเงินแก่ SME นะครับที่มีศักยภาพเร่งรัดศูนย์พัฒนาคุณภาพ ยกระดับฝีมือแรงงานโดยเร็วทุกอันมีอยู่หมดแล้วล่ะนะทุกหลายๆศูนย์เนี่ยมีอยู่แล้ว การทำงานก็มีคนทำอยู่แล้วแต่มันต้องเร่งรัดมันต้องบูรณาการ มันต้องต่อยอดให้ได้นะครับไม่งั้นมันไม่ทันต่อ AEC คนที่ว่างงานคนจบปริญญาคนที่จบทางโน้นทางนี้มาที่ตลาดต้องการ7รู้สึกกับ7อาชีพนะครับ ถ้ายังไม่มีงานทำมาต่อยอดซะนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นการจัดตั้งหลักสูตรสั้นๆโรงงานทำก็ได้นะเอกชนทำก็ได้รัฐทำก็ได้กระทรวงแรงงานทำก็ได้ถ้าช่วยกันเนี่ยมันจะได้เร็วขึ้นแล้วได้ขึ้นบัญชีคนเหล่านี้ไว้นะครับเดี๋ยวปีหน้า AEC มันต้องการมากขึ้นจะได้มีคนพร้อมป้อนให้ทันทีนะวันนี้หลายๆบริษัทที่มาตั้งเนี่ยที่มาลงทุนกับเราเนี่ยเขาก็ติดปัญหาเรื่องแรงงานฝีมือแล้วก็แรงงานแรงที่ใช้แรงด้วยนะครับอันนั้นก็คงต้องใช้ อาจจะต้องใช้แรงงานต่างด้าวบ้างนะครับแต่ต้องขึ้นทะเบียนเท่านั้นเองนะครับต้องทำให้เร็วนะรุ่นแรกใช้การต่อยอดรุ่นต่อไปก็ทำใหม่ให้มันยั่งยืนนะครับตรงความต้องการ สำหรับในเรื่องของประชาชนที่มีรายได้น้อยนั้นวันนี้กำลังจัดทำร่างพรบหลักประกันทางธุรกิจนะครับให้ประชาชนสามารถนำสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามาใช้เป็นหลักประกันการชำระหนี้ได้นะครับเพราะว่าปัญหาเดิมก็คือมันต้องมีหลักประกันถ้าใครมีหนี้มากก็กู้ไม่ได้เลยผมก็อยากจะช่วยตรงนี้นะ ก็ต้องช่วยกันนะครับอย่าให้มันหนี้ศูนย์แล้วกันนะเพราะฉะนั้นก็ผมก็บอกว่าถ้ามันหนี้เก่ามีอยู่แล้วแต่มันมีสินค้าอยู่ นะแล้วมันยังขายไม่ออกขายไม่ได้ก็ประเมินมาสิแล้วก็เป็นหลักประกันกู้ยืมเงินไปเป็นเงินด่วนนะครับ ในเรื่องของนาโนไฟแนนซ์นี่ด้วยนะครับประกอบกันนะครับวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทต่อราย ดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ36ต่อปีนะครับก็ อย่างน้อยก็ให้แก้ปัญหาทางการเงินระยะนี้ไปก่อนนะครับป้องกันปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งสูงกว่านี้มากนักนะครับปัจจุบัน ได้รับอนุญาตจากกระทรวงคลังให้ปล่อยสินเชื่อไปแล้ว4รายนะครับมีคนยื่นคำขอเข้าร่วมโครงการคือบริษัทนะครับ20รายเพราะฉะนั้นก็คาดว่าจะ เริ่มให้สินเชื่อภายในเดือนพฤษภาคม58นี้นะครับก็ให้ติดตามติดต่อมานะครับสงสัยก็ถามมาอย่าไปบอกว่า ไม่รู้จะไปที่ไหนอีกนะครับผมพูดหลายครั้งแล้วด้วยนะ โครงการตลาดนัดชุมชน วันนี้ไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้หลายอย่างนะครับช่วยเหลือเกษตรกรโอท็อปผมอยากให้เป็นเรื่องของเกษตรกรจริงอย่าเอานายทุนเข้าไป นะในบางครั้งเราเริ่มต้นเล็กๆทุกทีเริ่มเล็กๆแล้วก็ดูดีชาวบ้านมาอะไรมาต่อไปก็อยากจะช่วยกันไงก็ไประดมกันมาคนโน้นคนนี้มาช่วยขยายมันจนใหญ่โตท้ายสุดก็เป็นเรื่องของนายทุนเข้ามาอีก ผมไม่อยากให้เกิดเหล่านี้นะครับ